สวัสดีค่ะทุกคน น้องมิ้นเองนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับซีรีส์ Hack คาถา วันนี้มิ้นขอสวมบทบาทเป็นคนเล่าเรื่องบ้างนะคะ หลังจากที่พี่ก้องพาเราไป hack ความกลัว ไปสู้กับความโกรธ แล้วก็ไปเอาชนะช้างบ้าด้วยความเมตตาเชิงรุกกันมาแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอัลกอริทึมที่ สี่ กันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของการเอาชนะอังคุลีมานโจร ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ อังคุลิมานเป็นโจรที่โหดร้ายมากในสมัยพุทธกาล เขาชอบฆ่าคน แล้วก็ตัดนิ้วมือมาร้อยเป็นพวงมาลัย เรียกได้ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะ เขาฆ่าคนไปแล้วตั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน กำลังจะฆ่าคนที่พันหนึ่ง ซึ่งบังเอิญเป็นแม่ของตัวเอง แต่ก่อนที่จะทันได้ลงมือ พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปขวางทางไว้ค่ะ อังคุลิมานก็วิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าสุดกำลังเลย ด้วยความโกรธแล้วก็ความคลั่ง แต่น่าแปลกมาก พระพุทธเจ้าที่แค่เดินธรรมดาธรรมดากลับเดินได้เร็วกว่า จนเขาตามไม่ทัน เขาก็เลยตะโกนว่า ท่านสมณะหยุด แต่พระพุทธเจ้าตอบกลับมาว่า เราหยุดแล้ว แต่เธอยังไม่หยุด ฟังดูงงๆใช่ไหมคะ เพราะพระองค์ก็ไม่ได้หยุดเดินเลยนี่นา แต่ความหมายของพระองค์คือ พระองค์หยุดทำความชั่วแล้ว แต่อังคุลิมานยังไม่หยุดคำตอบนี้แหละค่ะ ที่เหมือนสายฟ้าฟาดใส่ใจเขา อังคุลิมานได้สติ โยนอาวุธทิ้ง แล้วก็กลับตัวกลับใจ และในที่สุดก็สามารถเอาชนะนิสัยร้ายๆในตัวเองได้ เรื่องนี้สอนอะไรเราคะ มันสอนว่าเราทุกคนก็มีอังคุลิมานอยู่ในตัวเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่โจรที่ถือมีด แต่เป็นนิสัยแย่ๆ ที่เราทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นการติดมือถือ การผัดวันประกันพรุ่ง การใช้เงินเกินตัว หรือแม้แต่การบ่นเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆทุกวัน นิสัยพวกนี้แหละค่ะที่คอยทำร้ายชีวิตเราอย่างช้าๆ กัดกินความสุขของเราไปทีละน้อย และหลายครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดมันได้เหมือนอังคุลิมานที่วิ่งสุดแรงเกิด แต่ก็หยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้น hack ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการเรียนรู้ที่จะหยุดให้เป็นค่ะ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่ได้มาจากการเริ่มทำอะไรใหม่ แต่มันมาจากการกล้าที่จะหยุดนิสัยเดิมๆที่ทำลายชีวิตเราอยู่ต่างหาก มิ้นอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะคะ ว่าอังคุลิมานที่อยู่ในใจของเราคืออะไร แล้วลองหาทางหยุดมันให้ได้ด้วยสติและปัญญาค่ะ